ฮัลโหล
ใบพลูตื่นหรือยัง วันนี้เรามีนัดไปถ่ายประวัติที่วัดเขาอังคารจำได้หรือเปล่า
จำได้
โอเคโอเค อย่าลืมนะใบพลูเพื่อนๆเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เจอกันที่โรงเรียนนะ
อืม หรือมันเป็นแค่ฝันวะ
เฮ้ย พรุ่งนี้ใบพลูจะไปกับพวกเราได้ไหมวะ
นั่นดิ เห็นว่าไม่สบายใจเรื่องยายอยู่นะ
เออ งั้นถ้ามันไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไปแค่พวกเรานี่แหละ
เฮ้ยเพื่อน เราไปถ่ายอยู่วัดเขาอังคารอะ เราต้องได้ฟุตเทจขลังๆกลับมานะเว้ย
เฮ้ยทุกคน เราเคยไปอ่านเจอมานะว่าถ้าแบบคนขวัญอ่อนหรือเสียใจมากๆ ไม่ควรขึ้นไปบนเขานะ แล้วก็ไหนจะเรื่องต้นไม้ที่ทำให้คนจิตหลุดอีก
เฮ้ย แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากไปแล้วนะเว้ย มันน่ากลัว
อืม เห็นด้วยนะ
ไม่ต้องเถียงกัน มีหรือไม่มี พรุ่งนี้ค่อยมาดูกัน
ก็นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวยังไงก็รอดูพรุ่งนี้ก็ได้นี่ ไม่เห็นจะเป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ต้องผูกก็ได้
แกตรงนี้โคตรสวยเลยเนี่ยโคตรสวยอ่ะ
สวยจังเลย
ใช่ไหมอยากเห็นเนาะ สวยเลยเนี่ย โคตรสวยอ่ะ มีหมู่บ้านคนด้วย
อันนี้คือเขากระดูกเหรอ
ใช่ใช่ใช่โคตรสวยเลย
พี่แต่ดูนี่ดิ เขาบอกว่ามันเป็นแบบว่ามีปล่องภูเขาไฟอ่ะ ขนาดเล็กอะซ่อนอยู่ด้านใน เนี่ยอยู่ในนี้แน่เลย
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยสวยอ่ะ
เอาไอ้หนูมาทำอะไรกัน
ถ่ายหนังเกี่ยวกับประวัติเขาอังคารจ้ะ
มาถ่ายหนังอะไรกัน
เอ้าลุงเป็นคนแถวนี้เหรอครับ
ใช่บ้านลุงอยู่แถวนี้
ผมอยากรู้ประวัติเกี่ยวกับวัดนี้ลุงพอรู้ไหมครับ
อ๋อวัดนี้น่ะเหรอ วัดนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาพระอังคาร เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว เมื่อประมาณ 700,000 ปีที่แล้ว ภูเขาลูกนี้มีลักษณะคล้ายพญาครุฑคว่ำหน้ามองจากมุมสูง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเดิมว่าภูเขาลอย จากนั้นเปลี่ยนมาเป็นชื่อเขาพระอังคารตามตำนานที่ว่ามีการนำพระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้าบรรจุไว้บริเวณยอดเขานี้ ในปีพ.ศ. 2520 1977 พระอาจารย์ปัญญาวุฒิโถได้สร้างวัดขึ้นบนยอดเขา และบรรจุพระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ในสถูปบนยอดอุโบสถ วัดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานหลายสมัยอย่างสวยงามและโดดเด่นมีลักษณะแปลกตา รอบอุโบสถมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวน 108 องค์ จัดเรียงรายอย่างสวยงามรอบๆตัวอุโบสถ ภายในโบสถ์ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระพุทธชาดกที่เขียนบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ ขอบคุณครับลุง
ป่ะทุกคนแยกย้ายไปดูสถานที่กัน
บางไปฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นสวยนั่นอ่ะ
เออตรง
นี่ตรงนั้นมีวัดด้วย อุ้ยสวยว่ะ
ต้นไม้ต้นนี้แม่งต้นใหญ่เนาะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยถอยมาก่อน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 ใครก็ได้นะลงหัวเพื่อนไหมเอานั่งลงนะคะมียาดมอยู่นะมียาดมอยู่นะเอายาดม
เฮ้ยหนูเป็นไรน่ะ
ลุงช่วยเพื่อนนางดาเพื่อนนางน่ะเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วที่นี่ก็เป็นลมไปเลย
ก่อนหน้านี้เพื่อนไปทำอะไรมา
ไปพูน่ะมันยืนแล้วมันก็เป็นลมไปเลยจ้ะแล้วที่นี่นางเห็นมันยืนทำหน้าตกใจแรงแล้วมันก็ลงไปอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นไร
งั้นพาเพื่อนไปพักก่อนที่เหลือตามลุงมา
ไปไหนเหรอลุง
ไปซื้อของ ซื้อมาทำไมครับซื้อมาเซ่นไหว้เจ้าที่เพื่อนเองโดนทักท้วง
ซื้ออะไรบ้างเหรอลุง
พวกน้ำด้งน้ำแดงเหล้า ธูปเทียน หมากพลู
แล้วของพวกนี้เราจะต้องเอามาทำอะไรยังไงเหรอครับ
เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังทีหลัง
พิธีกรรมดั้งเดิมนี้เป็นของชาวตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะมี ลาว เขมร อีสาน มีความเชื่อว่ามนุษย์มีขวัญ หรือพลังชีวิตคู่กับร่างกาย ถ้าขวัญแข็งแรง คนก็มีสุขภาพดี มีกำลังใจ แต่ถ้าขวัญตกหาย ขวัญหลุด สาเหตุก็มาจากเกิดอุบัติเหตุ ตกใจกลัวอะไรมากๆ เจ็บป่วย หรือเจอเรื่องเศร้าหนักๆ จะทำให้ร่างกายอ่อนแอ จิตใจไม่สงบ ชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านจึงต้องมีหมอทำพิธีเรียกขวัญนี้ หรือเรียกง่ายๆ ว่า ผูกขวัญ ให้กลับคืนสู่ตัว ทำให้ผู้รับพิธีรู้สึกอบอุ่น มีขวัญในร่างกายแล้วเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวเขาและตัวของเขาเอง